Scorpion one, on approach. This is Scorpion three, coming up on the plateau.
สวัสดีคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็ กลับมาเล่นกันต่อกับเกม
Christ, look at this thing.
Incredible.
Crysis 2 นะครับ ด่านนี้ก็จะมีชื่อว่า A Walk in the Park นะครับ หรือสวนลุมลอยฟ้านั่นเองนะ ก็จะอยู่ข้างๆสวนลุมไนท์บาซาร์นะ ลองไปหาดูกันได้นะ
There. See that spear? That's got to be the central structure.
โอ้ไอ้ไอ้นั่น โผล่มาแล้วว่ะ
Get us as close as you can.
ไอ้หอคอย
Alcatraz, you need to get right into the heart of the spore regulator. Once you're in, the suit should take care of the rest.
โอ้ต้องเข้าไปในใจกลางมันเลยนะ
You'd rather take your chances with the nuke? This is the only shot we have.
No hope in hell we're getting near that thing. Ground's too unstable to land. Atmospherics are reading off the chart. You want out? This is as close as we get.
All right, Scorpion three, drop him off. Alcatraz will shadow you as far as we can.
Good luck, pal. Better you than me.
โอเค เดี๋ยวเราต้องลงตรงนี้นะครับ อ้าว อึด โอเค อ้าว แล้ว เอ้ย ปล่อยกูให้มาผจญ ผจญภัยอยู่คนเดียวเนี่ยนะ เอ้า เฮ้ย กลับมา กูเหงา เวรแล้ว ก็ต้องลุยคนเดียวแล้วแหละ
Alcatraz, we're still up here. I got the suit feed up and running. I'll give you as much technical support as I can, but I'm playing catch-up myself.
อ่า
For now, just work your way up to the spear. I'm right on your shoulder.
อุ้ย เส้นทางหลังจากนี้มันจะไม่ง่ายแล้วนะครับ จะเป็นเส้นทางหฤโหด ต้องไปใจกลางตรงหอคอยนั้นให้ได้นะ
Oh, man. Look at the calving on this thing. Alcatraz, listen. All this bedrock is just hanging off the lithoship structure. It's completely unstable. Could go at any time. You gotta watch for stress fracturing.
โอ้โห พื้นดิน โอ้โห พื้นดิน ถล่ม
There, see what I mean?
I think he knows, Jules.
โอ้ โอเค เส้นทางมันจะไม่ง่ายเลยเนี่ย แล้วปืนกูหายไปไหนหมดวะ โอเค มีปืน เคโวลต์อยู่นะ อย่างดี อืม โอ้เดี๋ยว ตรงนี้มีเอเลี่ยนอยู่ หนึ่ง สอง สาม เอาละ นี่เนี่ย สเตลคิว อึด แหม เก็บนาโนคาตาลิส เอาละ ลายที่สอง จึก <laughs> มา ต่อไป ลายสุดท้าย ชึก <laughs> เสร็จครับ สามตัว เก็บเรียบ เอาละ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ มันจะมี มีกระสุนอยู่หรือเปล่า โอเค ขึ้นไป โอเค ดูกัน ตรงนี้มี ซี โฟร์ อ่า จรวด อุ้ย สอง จรวด อ๋อ อีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยว เต็มนะ เต็มหมดเลยนะ โอเค
Now I see them. They're everywhere.
Alcatraz, listen to me. Barkley's expeditionary guys got into the park yesterday before they were driven back. And Cell had an evac base here as well. Look for ammo caches. You're gonna need all the firepower you can get.
โอ้ย พี่เบิ้มอยู่ข้างหน้านู้นเลย โอเค เดี๋ยวเราเก็บให้หมดก่อนนะ มีกี่ตัวก็ไม่รู้ เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีกระสุน มี ซี โฟร์ อยู่ด้วยนะ เดี๋ยว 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 ติ๊กก่อน ติ๊กก่อนนะ โอเค โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ได้ทุกคน ได้ทุกคน โอ้โห เอาละ เดี๋ยวเราลง ลง ลง ลงไปเก็บ นาโนแคตาลิสต์ อ่า รอ รอ นี่เนี่ย ตุ๋ย เออ นั่นแหละ เจ็บ มา นี่เนี่ย ช็อต อุ้ย มา โอเค เดี๋ยว เก็บ เก็บไปลายสุดท้ายพี่เบิ้ม อ๋อ นี่เนี่ย ช็อตเลย สามร้อย โอ้ มาอีกแล้ว เดี๋ยวๆมีกระสุน โอเค เคลียร์ โอ้ย ขอนี้มา มาบานเลย นี่แน่ เอาไป เก็บให้หมด โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห เพียบเลยอะ โอ้โห เพียบเลยอะ เก็บให้หมด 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 อย่าให้เหลือ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวกระสุนหมดแป๊บนึง โอ้ย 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 อุ้ย พี่เบิ้ม นี่เนี่ย เอ้ย มา อืม โอ้โห จัดหนัก โอ้ย โอเค เอามา นาโนแคตาลิส อ่ะ อีกอันหนึ่งอะ ห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อย มา เฮ้ย นี่เนี่ย ช็อตเลย กระสุนหมด มา โอ้ย กระสุนหมด เอ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ นี่ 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 อ่า ซีโฟ ซีโฟ นี่ นี่ ยิงให้เละ โอเค เอาแหละ น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทางข้างหน้าเลยนะครับ
Listen, Alcatraz, we don't have much time.
โอ้โห
Whatever you did back there in the hive, do it again. Good luck, man.
โอ้โห นี่แหละใจกลางหอคอย โอ้โห เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวเราต้องไปข้างหน้านี้นะครับ มีปืนเพียบ เคมี โอ้โห ดู โอ้โห เอเลี่ยนเพียบเลย โอ้โห ตรงนี้มีพี่เบิ้มอยู่ด้วยวะ นี่แน่ เอา บึ้มไป เละ โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซี โฟร์ ซี โฟร์ เอา ซี โฟร์ มา โอเค อย่างดี เม็ดหนึ่งก็ยังดี โอ้ มาอีกแล้ว มาบานเลย เฮ้ย มานี่เชือดคอเลยแล้วกัน ชึก นี่ตายไปเลย มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ดึงออกมา หมั่นไส้มึงเต็มทีแล้ว นี่อ่ะ เอาปืนกลใหญ่ไป มา โอเค สำรวจ สำรวจใหม่ แป๊บนึง มีอีกไหม มี มีตัวดี นี่ไง โอเค อ่า ตรงจุดเนี้ยมันจะมีอยู่สองด้านนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปด้านไหนก่อนก็ได้นะ แต่ผมจะไปที่ด้านขวาก่อน มา มาตุ๋ยเลยแล้วกัน นี่เนี่ย เสียบครับ เสียบครับ ตุ๋ยครับ มา มา นี่เนี่ย ชึกปาดคอ เอาละ มีอีกไหมวะ มีอีกไหมวะ เออ เดี๋ยว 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 ขอ ขออีกตัวหนึ่ง โอ้ย นี่ เอาละ เตรียมดูดน้ำเฉาก๊วยนะครับ เอาละ กด E ปุ๊บ โอ้ย อ่า แก้ร้อนในกระหายน้ำ โอ้ย โอ้ย โอเค พอดูดน้ำเฉาก๊วยเสร็จ ไอ้ตรงนู้นก็จะพ่นควันออก ออกมานะ เอาละ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปอีกด้านหนึ่งนะ ด้านขวา โอเค มันอยู่ตรงนี้ เอาละ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เนี่ย ตายบอกว่า โอ้โห กูโดนตัวเองป่ะเนี่ย เอ้ย ซ่านักเหรอ นี่เนี่ย ชึก ตายซะ ปาดคอ โอเค เกลี้ยง โอเค นาโนแคตาลิส เอามา แล้วก็ดูดน้ำเฉาก๊วยต่อนะครับ อันที่สอง เอ้ย อ่า โอเค
No time to stay and fight, man. You gotta get back in there.
กูเริ่มหวานสะดุ้งแล้ว น้ำเฉาก๊วย โอเค แล้วก็ เอ๊ะ ยังมีอีกอันหนึ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องไปตรง ตรงนั้นนะครับ โอ้โห ตรงนู้น แม่คุณ บานเลย โอ้ย บานเลย ไม่ ไม่หวั่น โอเค ได้ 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 โอ้ย บานเลย นี่ โอ้ย กระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ย ยิง เวแล้ว โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันยิงพลาดงี้วะ โอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้ย มาบานเลย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย เวรแล้ว เดี๋ยว อืม มึง นี่ไง มากันเยอะเหลือเกินไอ้พวกนี้ เอ้ย นี่ไง เยอะเหรอ หมดหรือยัง โอเค โอ้โห มากันบานเลย ยังมีอีก ยังมีอีก ไหน นี่แน่ ตายไปเลย โอเค ตรงนี้มีจรวด อ่า แล้วก็ ดูดน้ำเฉาก๊วยอันที่สามนะครับ โอ้โห โอ้ย เบาหวานกูขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้โห
It's the lake, man. There's no other way through. You gotta jump down there.
โอ้ ฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องลงเข้าไปในท่อนี้นะครับ ซึ่งจะเข้าไปสู่ใจกลางตรงนี้นะ ไป อ้อ เข้าไป เข้าไป
But, uh, make sure you tool up before you... Oh.
โอเค ออกมานะครับ โอ้ย
They're cloaking, Alcatraz.
เฮ้ย
They're right on you. They're right on you!
โอ้ย เอเลี่ยนล่องหน โอ้ย โอ้โห ตบหนักเลย ตบหนักว่ะ โอ้ย เอเลี่ยนล่องหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว จับก่อน จับทิศทางก่อน โอ้โห นี่ไง มา เข้ามา เข้ามา เร็ว ลงมา อ่ะ ลงมา มึงลงมา เอ้ย เอ้ย โอ้โห เวรละ เออ อุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ย โอ้ย นี่ หมั่นไส้มึง เฮ้ย เฮ้ย ตีแม่งเลย โอ้ย เดี๋ยว เวรละ โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย ห้าพันนาโน โอ้โห โอ้ย ห้าพันนาโน โอ้โห เหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว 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 เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ก่อน โอเค เคลียร์กระสุนก่อน อ้าว เวรละ เฮ้ย นี่แน่ โอเค ร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปข้างหน้านะครับ
The Stratcom order just went through. Oh my God, you're gonna do it! Alcatraz, you are out of time! Go, go!
โอ้ มาอีกแล้ว ไอตัว อื้อหือ เวรกรรม เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห นี่ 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 เฮ้ย มา มา เข้ามา กูเก็บให้หมดเลยอะ โอ้ หมดหรือยัง ยังมีอีก โอ้โห เยี่ยม มาเก็บให้หมดนี่แหละ ไม่ง้อ ไม่สน มา เก็บให้หมด เก็บให้หมด มา มาดิ โอเค โอเค นี่ มา หมดหรือยัง ไหน มีใครอยากร่วมสนุกอีก เอาแหละ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในใจกลางนี้นะครับ แล้วควรจะเข้าไปดีไหมอะ กลับ เข้าเหอะ จะได้จบๆไป โอเค
Listen, Alcatraz, the spore is reactive.
เอ้ ยโอ้ ย
It's a protective system. You need to look for cyborg cables in the walls.
อ๋อ เออ
Use the suit to wrench some of them loose.
เอ อโอ้ย เวละ โอ้ย สูตร เอาใหม่ กด คิว เติมเกาะเข้าไปนะครับ เพื่อมันทนต่อ โรคเบาหวาน อ้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย อีกนิดนึง เอ้ย เอ้ย โอ้ย เบาหวานกูขึ้นแล้ว โอ้ย น้ำตาลในเลือดกูสูง จ้ำโดดเลย อ้า
Hey, dead man.
อะ
Some trip, huh?
เอาเราตายแล้วเห รอ
Thought I'd gone? Well, I thought so too.
อ้าว เราตาย เราตายแล้วเหรอ
But the suit, man. Hargreave was right.
ฮา กรีฟพูดถูก
The suit changes all the rules. They got inside me. The Ceph, they got inside. I had to break the link to the suit or lose control for good. And you, you were there, in front of me,
นายอยู่ตรงนั้น ตรง หน้าฉัน
dying in front of me.
ตายต่อหน้าฉัน
Man, I had to take the chance, give you the chance to finish what I started. It was our only hope.
ให้โอ ให้โอกาสเหรอ
Look at that. Not just New York,
โอ้ โห
not just Lingshan. See, the Ceph have been around forever, man.
โอ้โห
And they built
อยู่รอบโลกเลย
everywhere.
อยู่ทุกที่ด้วย
Everywhere.
โอ้โห งาน <laughs> งานช้างอีกแล้ว เออเอเลี่ยนก็เป็นโรคเบาหวานตายเออ เออ กวาดเรียบเลยทั่วนิวยอร์ก โอเค นิวยอร์กก็กลับมาปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง โอเค
See,
พลเรือนปลอดภัยแล้วนะ
we won here today, but this thing isn't even close to over. You and me, Marine, we don't get to die just yet. We gotta go back. Back where we're needed.
Am I reaching the Force Recon Marine just recovered at Central Park? The wearer of Jacob Hargreaves' nanoshell? Uh, wait. Uh, I'm adjusting the feed. Ah, better. Um, allow me to introduce myself. Karl Ernst Rasch, at your service. And uh, you are?
They call me Prophet.
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Crysis สอง นะ สุดท้ายแล้ว Alcatraz นี่ก็ ต้องมารับบทเป็น Prophet อ่ารับบทเป็น Prophet นะครับ ก็คือพูดพูดง่ายๆคือ Prophet ตายตั้งแต่ตอนต้นเกมนู่นนู่นเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีบทบาทในภาคต่อที่ชื่อว่า Crysis สาม นะ ส่วน Crysis สอง ในเรื่องมันก็จบอยู่ตรงเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ นิวยอร์กก็กลับกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งนะ พลเรือนก็บางส่วนก็ตาย บางส่วนเขาก็รอดนะครับ โอเค ส่วน Crysis สามเนี่ยผมก็ จะยังไม่ทำตอนนี้นะครับ ก็ก็อาจจะรอไปอีกสัก ระยะหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นเลยนะ เราพบกันใหม่เกมหน้าคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ